เปิดโรงงานสกรีนเสื้ออาชีพใหม่ที่สร้างกำไรได้มากเลยนะครับ รู้ไหมครับว่าต้นทุนการสกรีนเสื้อนั้นอาจจะไม่ถึง ห้า บาทนะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยจะสามารถขายเสื้อตัวนี้ได้ในราคาหลักร้อย หรือบางทีเป็นหลักพันเลยทีเดียวนะฮะ ด้วยอุปกรณ์การสกรีนเสื้อยุคใหม่นั้นทำให้โรงงานสกรีนนั้นเหลืออุปกรณ์เพียงแค่ สาม อย่างหลักๆเท่านั้นเองนะครับ คอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ แล้วก็เครื่องรีดร้อนด้วยระบบใหม่ของ Inkman นี้นะครับ เราจะใช้เงินลงทุนเพียงแค่ สองถึงสาม หมื่นบาทจนไปถึงหลักแสนนะครับ โดยการเปิดโรงงานในยุค digital printing อย่างนี้นะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็น top option ของเราเลยสามารถผลิตเสื้อได้มากกว่า สี่ร้อย ตัวต่อวันนะครับผม และที่สำคัญความละเอียดดีมากๆนะฮะ อุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่า Inkman ดี เอฟ ที ไอ สามพันสองร้อย สามสิบ เซนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลักการทำงานเป็นอย่างไร เครื่องปรินเตอร์ตัวนี้นะครับ มีความเป็น automation สูงมาก มันจะทำงานให้คุณทุกอย่างเลย เมื่อคุณกดสั่งปริ้นนะฮะ ระบบปริ้น ระบบ feed อบ ระบบโรยกาว รวมไปถึงระบบม้วนเก็บทุกอย่างคือระบบ automatic นะครับ ผู้ใช้งานจะใช้งานได้ง่ายมากๆเลย ที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีหัวพิมพ์ตัวนี้เป็นหัวพิมพ์ที่ทนทานมากในนาม ไอ สามพันสองร้อย นะครับ ความละเอียดสูงสุดที่หัวพิมพ์ตัวนี้ทำได้คือ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ และหัวพิมพ์ตัวนี้มีชื่อว่าเป็นหัวพิมพ์ที่ทนทานและใช้งานได้ถึกทนมากๆเลย รันงานต่อเนื่องได้นะครับ และที่สำคัญแล้วนะครับก็คือว่าความเร็วในการปริ้นนั้นสุดยอดมากๆ ในการพิมพ์ ดี เอฟ ที ฟิล์มนะครับ ถ้าเป็นเครื่องปรินเตอร์ตัวเล็กและตัวอื่น อาจจะใช้เวลาถึง สิบ สิบห้า นาทีต่อการพิมพ์ หนึ่ง แผ่น เอ สาม เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นจบทุกขั้นตอนตั้งแต่พิมพ์อบแล้วก็พร้อมรีดเลย ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวฟิล์มตัวนี้พิมพ์ที่หน้ากว้าง สามสิบ เซนและสามารถพิมพ์ต่อเนื่องได้ หนึ่งร้อย เมตร ทำให้งานของคุณนั้นจะเสร็จไวขึ้น ง่ายขึ้น ซึ่งนั่นเองก็จะทำให้คุณมีเวลาสามารถไปจัดการการขายงาน และงานอื่นๆภายในโรงงานการสกรีนย่อมๆของคุณได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์อัจฉริยะนะครับ ตัวนี้ชื่อ Hosunsoft เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถที่จะตั้งค่าสี ปรับแต่งสี คำนวณระยะเวลาการพิมพ์ ต้นทุนการพิมพ์ และมอนิเตอร์งานพิมพ์ของเครื่องปริ้นตัวนี้ได้อย่างชาญฉลาดมาก ความละเอียดของปรินเตอร์ตัวนี้ทำได้ดีมากเลยครับ ตัวอักษรที่เล็กขนาด ศูนย์จุดห้า มิลก็สามารถพิมพ์ได้และเห็นคมชัดมากนะคะ ตัวเครื่องทำจากเหล็กอย่างดีนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด ถ้าเกิดพื้นที่ของคุณนั้นจะเล็กแค่ไหนอยู่ในห้องแบบไหน โรงงานสกรีนก็ตั้งได้แบบนี้เลยครับ Digital Printing ยุคใหม่ใช้พื้นที่น้อยมากๆ เรามีบริการ On-Site Service นะครับ จัดส่งอบรมการใช้งานและสอนการใช้งานคุณในการทำการสกรีนเสื้อทุกขั้นตอนจนคุณสามารถทำได้ ถึงแม้ว่าคุณไม่มีพื้นฐานนะครับผม อย่าลืมนะครับที่ Inkman นะฮะไม่ว่างบประมาณที่ สามหมื่น หรือว่า สามแสน นะครับ คุณก็สามารถมาหาเราที่จะเปิดโรงงานสกรีนในยุคดิจิตอลนี้ได้นะครับ เรามีบริการ Finance ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ support ลูกค้าในการลงทุนเปิดร้านสกรีน เอางานตัวอย่างของคุณเข้ามาคุยกับเรา เอาสิ่งที่คุณอยากได้เข้ามาคุยกับเรา ไฟล์งานของคุณเข้ามาโชว์เราดู และเราจะขึ้นตัวอย่างให้ ถ้าคุณชอบใจเครื่องสกรีนแบบไหน ในสเกลแบบไหนที่เรามีจำหน่าย ยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม